เอายัง แกอยู่ไหนอะ สวัสดีครับทุกคน วันนี้น้องก็พามาตีผึ้งนะครับ ซึ่งอยู่ในสวนเนี่ยมันบินลงมา เล่นเขานะครับ ก็เลยโทรให้มาตีเลยผมมากับพี่แป๊ะเนาะวันนี้ตอกทอยนะครับ ก็มีทอยเก่าอยู่บ้างที่น้องก็ตอกไว้เนาะ เขาบอกว่าโอเคเลยมันโหดนะครับ บางที เข้าไปอยู่ใต้กกเนี่ยมันบินลงมาต่อยท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวเราไปลุ้นกัน ก็ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันตอนตอกทอยนะครับ แต่ขอตัดรวบรัดนะครับผมปกตินะครับ ต้นไม้นี่ผมตั้งกล้องแบบตรงเลยนะท่านผู้ชม เราต้องตอกอยู่สันแถบทั้งควันแถบตรงโน้นนะครับ ไม่ใช่ทั้งที่พี่แป๊ะขึ้นนะครับผมพี่แป๊ะตอกหงายท้องนะครับ มันจะขึ้นยากพูดถึงนะครับ แล้วยิ่งเป็นทอยที่มันไม่เป็นเหล็กป้องอ้อยนะครับ เวลาเหื่อเราออกโอ้ยมันลื่นมากท่านผู้ชม แล้วกำแทบไม่มิดมันเล็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทอยมันเล็กแล้วมันทำให้มือนะเราลื่น ถ้าใครขยงมือก็คิดอยู่นะครับ ผมว่ามันสูงแล้วก็เสียวมือนะครับผมเสียวมือเสียวตีนประมาณนั้นนะครับ ทุกคนผมขึ้นมาแล้วนะ สูงครับผม พี่แปะอยู่ข้างบน ผึ้งอยู่โน่นนะต้องไปอีกไกลนะครับ แล้วก็โน่นหลังนี้ โอเค เดี๋ยวเจอกันใกล้ๆหลังนะครับผม ตอนนี้ผมนั่งพักกิ่ง พักง่ามอยู่ โคผม เตรียมเรียบร้อยนะครับ แต่ต้องตั้งไว้เพื่อไม่ให้มันหมดท่านผู้ชม ถ้าผึ้งไม่กวนนะ แต่ถ้าผึ้งกวนเนี่ยเราต้องตั้งลงตรงข้างบนนะตั้งลงให้มันเกิดควันนะครับ ไปข้างบน ก็ผมขึ้นตามน้องอยู่นะครับ ก็จะขึ้นยากสักหน่อยนึง คือแบบเหล็กมันเล็กท่านผู้ชม เหล็กที่เราจะจับขึ้นนะ ถ้าเป็นทอยของผมมันจะเป็นเหล็กสี่หุนนะครับ ลูกใหญ่ แล้วก็การที่มันเป็นเหล็กป้องอ้อยอ่ะมันจะไม่ลื่นนะครับ แต่วันนี้เวลาต้นไม้มันหงายท้องนะครับ ไอ้แรงโน้มถ่วงอ่ะมันเยอะนะครับ เราก็เหมือนเราขึ้นต้นไม้หงายท้องอ่ะ มันก็ต้องใช้กำลังเยอะนะครับ นั่นแหละต้องความจริงต้องไปตอกอยู่แถบที่ผมไต่ไปแถบนู้นแล้วนะ คือแรงโน้มถ่วงเรามันจะน้อยนะใช่ไหมการตอกทอยต้องหาสันบนของต้นก่อนว่าต้นไม้เอ็นไปทางไหนอะไรเงี้ย แต่พี่แป๊ะเขาตอกตามของเก่าเขานะครับ ของเก่าของน้องคนที่ก็ตอกขาไว้อะแล้วพอดีมันมีกิ่งอยู่ทางนั้นแกก็เลยอ้อมมาหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ความจริงต้องตอกทางผมมันจะสบายกว่านะครับผม อันนี้ผมก็หันมาขึ้นตรงนี้ก็ตอกไปอีกประมาณ3ลูกนะครับ ถึงจะขึ้นถึงผึ้งทั้งผมนะ พี่แป๊ะเขาขึ้นไปแถบโน้นได้นะครับ แต่ผมต้องขึ้นแถบนี้นะครับผม แถบโน้นขึ้นไม่ได้มันลื่น <laughs> คือมันกำลูกทอยไม่ถนัดครับ มันเล็กมากอะลูกทอยอะของพี่แป๊ะเขาอะนะครับผม แล้วก็หลายคนถามว่าไม่กลัวผึ้งหรือไงนะครับ สังเกตนะควันมันเยอะเลยนะท่านผู้ชม เห็นไหมฮะครบที่ผมห้อยลงไปเนี่ยควันมันจะส่วนขึ้นมาเยอะ มันก็โดนรังผึ้งบ้างนะครับผม แต่ทำไมผึ้งถึงไม่แตกก็คือว่าอากาศมันยังแบบเช้าอยู่นะครับผมถึงบอกว่าเวลาตอกทอยอะเช้าๆอะผึ้งไม่ค่อยกวนนอกจากถ้าเป็นฤดูร้อนบ้าฝนบ้าแดดอะไรเงี้ย ผึ้งมันก็จะหากินเช้านะครับ มันก็ยัง มีการลงมากวนเราบางทีนะ แต่ส่วนน้อยนะครับผมการตอกทอยก็ตอกเช้าๆต้นมันสะเทือนนะครับแต่ถ้าไปตอกตอนแดดแรงๆหรือว่าผึ้งออกหากินแล้วบางที2ลูกลูกแรก 2-3 ลูกแรกในการตอกทอยต้นมันสะเทือนผึ้งบางตัวผึ้งทหารนะครับผึ้งงานอ่ะมันมาเล่นเราแล้ววิ่งวิ่งวิ่งนะครับอันนั้นละคือสัญญาณเตรียมตั้งแต่กกจนถึงรังนะครับตอกไปผึ้งก็ต่อยไปเรื่อยนะครับประมาณนั้น ก็รังนี้นะครับต้นนี้นัดเขาก็เลยมาเช้ามันก็สบายนะครับแต่ถ้าผมมาตอนสายๆบ่ายๆหรือว่าอะไรเงี้ย โดนแน่นอนนะครับ แต่ถ้าที่อื่นที่เราตะเวนหาคือเราเจอเวลาไหนเราก็ตีเวลานั้นก็สังเกตมีหลายคลิปที่ผมกับน้องหรือว่าผมคนเดียวเนี่ยโดนลุมหนักๆนะครับคือตอกทอยไปไม่กี่ลูกมันก็แถลงมาต่อยเต็มตัวแต่สิ่งที่สำคัญเลยคือควันที่เราทิ้งไม่ได้ ยิ่งผึ้งต่อยเราก็ยิ่งจุดนะครับเกิดให้มันเกิดควันเยอะๆนะครับ ต่อยตรงไหนเราก็เอาควันไปช่วยหน่อยหนึ่งนะครับหมายความว่าถ้าต่อยบนหัวเยอะ เต็มไม่โม่งเลยนะมันต่อยไม่ได้นะมันติดหน้ากากแต่เราจะปล่อยให้มันต่อยแบบนั้นไม่ได้ยิ่งปล่อยให้มันโถมมันก็มีกลิ่นเหล็กในเยอะ พอมีกลิ่นเหล็กในเยอะนะครับท่านผู้ชม ทีเนี้ยมันจะไม่เกาะมันจะไม่บินต่อยแล้วมันจะเกาะแล้วก็ไต่มุดตามคอตามแขนเสื้อตามรองเท้า อันนี้ละโคตรทรมานนะครับผมนั่นแหละคือประสบการณ์ตีผึ้งของพวกเรานะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอด เดี๋ยวไปดูข้างบนกัน เอายัง เฟซอยู่ไหนอะ ดูก่อน โอ้โหน้ำ ก็เป็นที่น่าเสียดายท่านผู้ชม คือกล้องมันค้างผมก็ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมถ่าย360องศานะครับที่แขวนอยู่นะ กล้องแขวนก่อนนะผมเอามาแขวนก่อนนะครับแล้วก็มันสามารถถ่ายได้หมดรอบทิศทางเลยรวมทั้งสองรังด้วยเวลาน้องไต่เข้าไปปาดก็คือจะเอาทั้งสองรังรวมกันนะครับในคลิปนี้ แต่มันดีที่ผมยังตั้งตัวนี้ซูมขึ้นไปข้างบนนะครับก็เลยต้องได้มุมนี้ อันนั้นค้างไปแล้วใช้ไม่ได้แล้วมันก็เลยเป็นคลิปแรกที่ผมก็โมโหขึ้นต้นผึ้งนี้โมโหมากโมโหตัวเองนะครับที่ ไม่ดูกล้องให้ดีก่อนว่ามันบันทึกยังไงนะครับ ทีแรกนึกว่าบันทึก360องศามันมี2ตัวนะครับผม ก็เป็นที่น่าเสียดายก็คือว่าผมจะชอบถ่ายในมุมสูงๆนะครับมันสวยนะครับก็หัวน้ำที่ผมนะครับได้2ก้อนถามว่าเยอะไหม2ก้อนนี้มันได้3โลได้3โลกับ3ขวดนะครับผมมีคนถามอยู่นะ ส่วนของพี่แป๊ะผมยกให้เจ้าของไปหมด นะครับแล้วก็แถมตัวอ่อนที่ผมกำลังตัดเนี่ย ยกให้เข้าไปอีก ชิ้นหนึ่ง2ชิ้นนะครับผมเหลือกลับมาปิ้งกันกินชิ้นหนึ่งไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่เป็นผึ้งเที่ยวสองนะท่านผู้ชม มันอ่อนเหมือนผึ้งขาวนะครับก็ได้น้ำมาแบ่งกับน้อง3ขวด3ขวดแม่โขงนะฮะแล้วก็3กิโลแค่นั้นเอง แล้วก็นอกนั้นให้เจ้าของบ้านเขารังใหญ่ที่พี่แป๊ะตีนั้นอันนั้นยกให้เขาหมดคือมันเป็นผึ้งนานแล้วท่านผู้ชมมันเลยเจาะ น้ำดูด แทบจะฝ่อเลยนะครับ คือได้น้ำน้อยมากปกติเนี่ยสองรังใหญ่ๆเนี่ยถ้ามาไวกว่านี้มันก็จะได้น้ำเยอะนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม